ตอนนี้กูสามารถเชิญไอ้เฮียมอนได้เชิญไอได้ไอดากอนแต่กูไม่สามารถเชิญไอ้เฮียกายได้
เอาไอ้เหี้ย
เอาเจอได้เชิญแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเล่นไส้กรอกอยู่ไอ้น้อง
มาเล่นต่อเลย
ไม่สนกดแล้ว เฮีย
ไอ้กายเอ็กซ์วะ
อืม
เอ้ยแอคเลยดูด้วยเขียวๆเนี่ย ไม่ใช่แอคกูเลย
คือสีเขียว
มันกูเห็นหน้ายับเตอร์พูดไปดูเสาไม่รู้
ไดโนเสาร์เหี้ยไดโนเสาร์เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูเห็นนะชัปเตอร์ไปสกายไปสกายออก
มึงเป็นไดโนเสาร์ เฮ้ยแล้วกูเห็นรถ
เฮ้ยคัตซีน
เฮ้ย
รถอันนั้นรถโหลดไม่เสร็จเห็นรถโหลดไม่เสร็จ
เห็นมันเนี่ย รถที่เราขี่มา
เฮีย
เห็นรถที่เราขี่มา
รถที่ตอนแรกกลายเป็น รถที่ตอนแรกกลายเป็นรถคันสนิมขึ้นเปียกหาเสมหะล้อพังน้ำมันไหลไฟไหม้อะไรกัน
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยรถมันก็ยังดูดีอยู่นะ
จริงเลย
ถ้าเป็นรถกลับมันดีไว้เหี้ย
พร้อมซ่อม พร้อมซ่อมเสร็จที่จะดูดีขึ้นเยอะ
เราออกมาทำไมเนี่ย เราออกมาจากสะพานอ๋อ
อันนี้คือทางอันนี้มีทางมีทาง
แล้วต้องทางไหนมีทางแยกสองทางอ๋อ
มีทางเอาสักทางดิ
เดี๋ยว
ไม่น่าไกล
ไม่ใช่ตอนแรกรถมันขึ้นสนิมเหรอ
ก็ใช่ไง
<laughs>
ก็ใช่
มันเป็นไอ้นี่เว้ย
เหี้ย รถสนิมหลุดเลย
เหี้ยขาวจนสนิมหลุด
เทคโนโลยี
เอ้ย
เลยเหรอ
ยิ่งขับสนิมยิ่งออก
เอ้ย ไม่นี่คือสิ่งบทบังคับอะไรเงี้ย
อ่ะไป
นี่
เดินไปดีกว่าไม่สน
ลงทาง
บอกบอก
แล้วเฮ้ยเดินตรงทางนี้ไม่ได้เดินตรงทางนี้ไม่ได้ต้องเข้าไปทางนี้
ทางไหน
<laughs> จะเปิดถนนแล้ว
อย่างเดียว
บังคับเลย
เอาหมดเรายังมาเจอรถนี้อยู่เหรอ
ไกลดีเฮีย
คันนี้มาคันนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
อ๋ออะไรอยู่ในน้ำนั่นน่ะ
เอาเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไร
เกิดซีน
อะไรวะเนี่ย
ตกไปฉายแล้วมึง
อ๋อ
อ๋อ
เห็นซีนด้วย
ล่องแก่งล่องแก่งที่มันเอาไว้แบบไม่ใช่ล่องแก่งเรียกว่าอะไรวะลูกตุ่มทุ่ม
ไอ้นั่น ไอ้ เออดูขึ้นน้ำอะ
น้ำทุ่มน้ำอะไรทุ่มน้ำ
ไอ้เหี้ย
อะไรให้อยู่ในเอเรียอะไร
ผีพายอ่ะ
ให้จมน้ำให้
เหมือนกูจะรู้งั้น
น้ำ
เหมือนกูจะรู้แล้วว่าเรามาทำอะไรในเกมนี้
อะไรวะ
ตอนอ่านเนื้อเรื่องเหมือน
นะครับ
มันลง
เราอ่ะจะมาหาปู่เราเว้ยแล้วพวกเกียคือปราสาทของปู่เรากูควรคิดยังไง
อืม
อ๋อ หาเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
หาเรือหาเรือหาเรือเล็กหาเรือเล็ก
เราวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
เนี่ยเรือเล็กเนี่ย
นั่นไงแล้ว
ไม่รู้อ่ะมันบอกหาเรือพายอ่ะ
เนี่ยเรือพาย
เออ
เออมันไม่ได้ภารกิจ
ยังไงหรือว่าต้องอยู่พร้อมกันน่ะต้องอยู่พร้อมกันหรือเปล่า
อยู่ใกล้ๆกันหมดดิ
อืม
ไอ้เหี้ยอะไรเลย
ไม่ช่วยเลย
คิดเอง
ไม่มี ไม่มีเฮียเลยโอเค
แน่น่าจะยังไม่มีผีไหล
แต่มึงวิ่งไม่ได้อะ
อืม มันให้ดู
เหมือนกูจะเจอเรือแล้ว
น่าจะ
อ๋อนี่ไงเรือพายของแท้เลย
<laughs> นี่ไง เออ
อืม
อ๋ออ๋อ เสาเสาแปลว่าเรือไม่ใช่เหรอมันแปล
การที่พาย
เรา
เออ
ว่าเรือไม่ใช่เหรอไม่ใช่ผ้า
ต้องเอา
เออ
ต้องเอา
กลายเป็น
อ๋อ
ผ้า
ที่อะไรอยู่
ซอกับโป๊สซอกับโป๊ส
ต้องเอาเรือไปต้องทำเป็นเรือไปเฮีย
เอาไปใช่
แล้วตรงเข็มทิศอะไรได้ตัวเข็มทิศได้แล้วทำอะไรได้วะ
เข็มที่น่าจะบอกว่าไฟไหนควรเปิดก่อนมั้ง
อ๋ออ๋อต้องเปิดเป็นไฟไฟแล้วเราก็เปิดมั่วเลย
ไปเลยพวกไปเลยไปเลยพวก
<laughs> มานั่งหลังกับกูไหมมานั่งหลังกับกูไม่ไกล
อืม
เอาไป
กุ้ย
เอานั่งเลยนั่งเลยเอา
นี่มึงดูระบบขยับแขนดิ ที่อ่ะ
เหี้ย นั่งแล้วนั่งเลยลุกขึ้นไม่ได้แล้ว
ยิ้ม
ไกลบอสเลยอยู่ข้างหน้าเฮียถ้าเกิดเราเล่นนี่คือเล่นคือเล่นดีเวลแล้วตอนนี้
ก็ตายเนี่ย
ตั้งแต่อะไรก่อนใช่
เริ่ม เปิดไฟสักทีเราต้องรับบรรยากาศไม่ปิดไฟกันเถอะ
เนี่ยผีมาแน่เลยวะ
อืมออกเดินทางได้
ว่าเราอาจจะเจอคาทูลูนะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เราจะเจอ ไม่ไม่เจอเดซี่เจ็ดสีอะไรเนี่ย
อืม
เราอาจจะเจอหนังเนี่ย
คาทูลูไม่รู้จักเหรอ
เฮ้ยไอ้ เดี๋ยวเนี่ยอะไรใหญ่ๆวะเนี่ย ข้างๆอ่ะ
อืม อืมเกาะ
ไม่รู้จักคาทูลูเหรอมด
ภูเขาเหรอ
คอนเซปต์ไอ้
ไม่
ปุ๊บปุ๊บ
เหี้ยคอนเซปต์ไอ้เจ้าสลับแค
เอ้ยหลัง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 
ริบเบียน เห็นแล้ว
ก็ซิล่า
ฮะไหนวะ
เนี่ยไดโนเสาร์ที่มึงพูดไดโน
เฮ้ยก็อดซิลล่า
ไอ้เหี้ย
มันคืองูไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ตอบเลย
มันเกมผีจริงไหมเนี่ย
อยู่ดอบิวเหรอฮะ เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ควรอยู่ที่นี่อ่ะไม่อยู่ควรอยู่ที่นี่อ่ะ
มัน
เฮ้ยกูก็ไม่ควรเหมือนกันมาทำไม
เออมาทำไมเนี่ย
มาหาปู่ไงปู่บอกว่าให้ไปหา
อุ้ย ไอ้เหี้ย
มาหาปู่ปู่ซักผ้า
ไม่เกิน
โอ้ยเฮ้ยพญานาค
อ๋ออ๋อไม่ใช่งูมันคือรีไวทาน
เฮ้ย พญานาค
โอ้ย
โอ
รีไวทานรีไวทานรีไว
พญานาค
้ย
ทาน
ฮะ
รีไวทาน
พญานาค
รู้จักรีไวทานไหม
มันคือ
มันคือพญานาค
ที่คุณหรือ
มันคืออะไรนะมัน
ป่าหอยเจ็ดอะป่าหอยเจ็ดอะ
โอ้ยมันด้านหลัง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 
ไม่หลังหลัง
ไอ้
มึงก็เดินเข้าไปหาเขาทำไมอะ
ไปแล้ว
เกือบโดนแล้วเอาเรือกูเรือกูเรือกู
งำ หอมจริง
กลับไง มาหาปู่แล้วปู่ขังไว้เลย
เออ
ๆว่ายน้ำกลับเลย
แต่ผมมิสเตอร์บี
ที่นี่คุ้นๆไม่โด
มีกุญแจไหมนั่นน่าจะมีกุญแจ
ไม่รู้แต่เขาตายแล้ว เขาตายแล้ว
ที่เขาเรียกหาดปูจริงไหมเนี่ย
กู ว่าที่นี่เป็นที่นั่นวะโด
เอาปุ่มอะไรกด
ที่
รู้สึกปาก
แล้ว
คุณแบบเหมือนเคยเล่นเหมือนเคยเล่นสักด่าน
เหมือนแบบผีต้องแบบนึงที่มันทอนหายใหญ่ๆไหม
ไม่สิมันงั้นเราเข้าไปก่อนเลยแย่ไม่สนอะไรละ
นี่
สวัสดีครับ
ไอรอนเกต
ไม่คิดดูอะไรข้างหน้าแล้วไม่คิดไม่ได้เส้นอะไรข้างล่างเลยจะเข้ายังไง
สนิมไหมสนิมไหมสนิมไหม
ไม่หมูมันคิดไปเอง
มันนี่มือ
ไม่ไม่เขา
มันแค่สนิมงู
เออ
ไม่
เนี่ยสนิมเราแล้วมาเลย
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไกลเขาทำน้ำมันเขาทำโกหกเฮีย
โอ้โล่งใจขึ้นมานิดนึง
หาหา
แล้วต้องหาอะไรเนี่ย
หากุญแจเปิดประตู
กูแจกนะ
แล้วใครมันใครจะมาซ่อนกุญแจไว้แถวดีวะ เอ้ยเจอแล้วมันมาตกอยู่ตรงนี้
งงอยู่ ตาบอด
ไอ้เชื่อไหมเราเปิดประตูมันจะ jump scare วะ
แน่นอน
จะจำไปเถอะ
แน่นอนดิ
ขอแค่ไม่ผีไล่กูจำสแกนได้หมดแต่ขอแค่ไม่ผีไล่อะ
เอาวดเอาเลย เอาวดมึงโดนคนเดียวเลย
อ่ะจิ้มเลยเอาเบอร์ให้ละอ่ะ
ไม่มี
มา
ไอ้ลีลานี่สัส
กุญแจเนาะ
ถือเองก็ได้เอาใช่ไหม อืม จิ้ม จิ้ม
อ้าวจิ้มแล้วจิ้มแล้วอ๋อจิ้มแล้วเปิดไม่ได้แล้ว
มันใช้กุญแจอันเดียวกันปะล่ะ
อ๋อกุญแจเยอะเกินเปิดไม่ทัน
โอ้มันต้องหากุญแจที่อื่น
อ้าวแล้วเอามาทำไมวะ
เอามาทำไม
กุญแจเยอะไง
โอ้
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเบิร์ด
ย
หาวิธีไปทางอื่นกูรู้อยู่ว่าตอนนี้ต้องไปทางไหน
ต้องหาอื่น มีกระจก
ตามมาเลย
ไม่ไม่ดิ
แน่เลยแล้วมึงอยู่ไหน
น้อง
มัน
เนี่ย
มันมีประตูเนี่ยประตูสวนข้างๆเนี่ย
เออมีประตู
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ก็มีตรงนี้มันได้ตรงนี้มันได้ตรงนี้
สวน อ๋อไอ้เหี้ยแล้วครั้งนี้เขาไม่ได้กูเหี้ยเลย
โว้ย
ประตูเหมือนกันไม่ใช่
ตรงข้ามกันอยู่ตรงข้ามกันเลย
เอ้า อันนี้ก็ประตูเหมือนกัน
แต่นั้นใหญ่กว่าละมนนะ
เอาเปิดได้
เอ้า
มันเปิดไม่ได้
เดี๋ยว
อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่กว่าเยอะเลย
เอออันนี้มีทางเข้าด้วย
อ๋อนี่เปิดได้
อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน
เอ๊ะนี่อะไร
อ๋อ
ถ้าทำไมมีเสียงแปลก
อะไรวะ นี่อะไรมันเก็บอะไรไปแล้ววะมอน
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะอ๋อมันเป็นแค่
ทางดีก็มีให้เดิน
หาทางเข้าห้องหลัก
ปิดประตูหรือเปล่า
ทางดีๆก็มีให้
มันบอกหาทางเข้า
มัน
เดิน
ห้องหลัก
ทางดีๆก็มีให้เดิน
แปลว่าเราอาจจะต้องหากุญแจไปทางนั้นนะไปทางนี้เราหากุญแจหรือเปล่า
เออ
นี่ไงในทางค่าเข้ามากเลยเหี้ย
โอ้โห
เออ
เนี่ย
อุ้ย
ไปทางนี้แหละไปทางนี้แหละ
นี่เจ้าของร้าน
มันต้องหาทางเข้าทางอื่น
โอ้นี่ไง
อเมริกากันเลยเนี่ย
ซุ้ม
บ้าน
อเมริกา
อาหาร
ร้างอุ้ยโคตรใหญ่
เอ้า
เออ
เลย นี่บ้าน
เหี้ยเจ้าของ
อะไรวะ
ปู่กูเออ
นี่มันถูก
ไม่ได้ที่จอดรถไปเหี้ย
อันนี้ภาษาอะไรไม่รู้
โอ้โห
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ภาษาเทไหมน้อง
ภาษาอะไร
ประตูเปิดไม่ได้
นี่มันโคกเลย
เป็น เหมือนคุกเลยใช่ไหมใช่ไหม
เออ
เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
อุ้ย มันเก้าอี้ทิ้งโชว์ชัดๆเลยที่นี่โคกชัดๆเลยเว้ย เฮ้ยโอ้โหคอมไฟเต็มเลย
คุกเกอร์
เปิดไฟดูข้างๆเต็มเลย
เฮ้ยนี่อะไร ไอ้กุญแจ
ไหน
เก็บกุญแจได้ถือไฟฉายได้คีย์สอง
อืม
ที่
อืมเริ่มห้อง
อืม เออเออกี่ปีเดี๋ยวป้ายหล่นเนี่ย
อืม อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ยสถาปัตยกรรมเหี้ยเขาทำไม่ดีแต่เขาทำป้ายเอียงไปแต่ป้ายเอียงมันไม่แข็งแรงเว้ย
จริง แต่ไม่ได้หลุดไง
เห็นไหมพอป้ายไม่แข็งแรงก็ป้ายก็หล่นป้ายหล่นก็เกิดอุบัติเหตุ
ทำทำไมวะเหี้ย
ฮะ
เออว่า เอ้ยเราต้องมีมารยาเราต้องมีมารยาทนะ
งงอะไร
กู
เราต้องเปิดแล้วก็ปิดให้เขาด้วย
ไม่กูหันหลังเลยมีตัวอะไรมามีตัวอะไรมาบ้างวะ
เหี้ย
คิดว่ามีตัวอะไรมาแล้วกูจะอยู่ด้านหลังเลย
เปิดแล้ว
โอ้ไม่มีจานสแกนแล้วไป
เรียบร้อย ไม่มีว่ะ
มีตัวอะไรที่ไหนเข้ามาด้านหลังตอนนี้วะ
เป็นไปไม่ได้
เอา
เอ้า
เอาไปเอาไป1-2ไม่ใช่ไปสองไป 1-2เฮ้ย
เอ้า เอ้า
เอ้า